สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมเนี่ยคงเคยจะได้ยินคำว่า กะลาตาเดียว นะครับ กะลาตาเดียวนี้ถือว่าเป็นของทนสิทธิ์ที่มีความเป็นสุดยอดเลยนะฮะ เมื่อพูดถึงกะลาตาเดียวเนี่ย เราต้องนึกถึงหลวงพ่อน้อยนะฮะวัดศรีสะทอง จังหวัดนครปฐม ท่านเป็นเทพเจ้าแห่งการแกะกะลาตาเดียวเป็นรูปพระราหูนะฮะ หลวงพ่อน้อยนี่เป็นพระ ที่มาจากเวียงจันทร์แต่เก่งมากเป็นพระที่ถือว่ามีวิชาอาคมจริงๆนะครับ แล้วความเชื่อความศรัทธาเกี่ยวกับกะลาตาเดียวเนี่ย มันมีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว คือบ้านผมเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ข้าวสารที่คนต่างจังหวัดเขา อยู่ในถังข้าวสาร เวลาจะหุงข้าวเนี่ย สมัยก่อนไม่มีหม้อหุงข้าวนะครับมันก็เป็นเหมือนกับว่าเออ ต้องเอาข้าวเนี่ยมามาหุงแบบใช้เขาเรียกว่าอะไรมีมีแบบใช้ดงข้าวเช็ดข้าวอะไรพวกนี้นะฮะเอาข้าวไปผมก็เรียกไม่ถูกนะฮะแต่ต้องเอาข้าวไปต้มอ่ะนะฮะแล้วก็มีการมีน้ำน้ำข้าวออกมานะผมเรียกไม่ถูกอ่ะนะครับแต่ก็หุงเป็นผมก็หุงเป็นนะฮะ คือ กะลาที่เขาใช้ตักข้าวสาร อยู่ในถังข้าวสาร เขาใช้กะลาตาเดียว ผมก็ถามพ่อว่าไอ้กะลาตาเดียวนี่ทำไมจึงใช้กะลาตาเดียวทำไมไม่ใช้ขงขันอะไรเพราะว่ากะลามันก็ลูกไม่ใหญ่ พ่อบอกว่าเป็นกะลาตาเดียวเนี่ยมีคุณสมบัติพิเศษคือถ้าเผื่อว่าอยู่ในอะไรก็ตามเนี่ย เช่นอยู่ในถังข้าวสารเนี่ย ในบ้านนั้นจะไม่มีข้าวสารคือข้าวสารจะไม่ขาดแคลน ก็เป็นเรื่องจริงนะฮะ จะมีข้าวสารตลอด บางทีเราอย่าไปคิดว่าชาวนานี่มีข้าวสารกินนะครับ ชาวนาบางคนนี่รับจ้างทำนาอย่างเดียวนะฮะไม่มีข้าวสาร สมัยก่อนบางบ้านที่ต้องใช้ข้าวสารซื้อข้าวสารแบบเป็น เป็นถุงๆลิตรเป็นลิตรอะนะฮะเพราะว่าความยากจนของคนต่างจังหวัด แต่ถ้าหากว่าเป็นคนที่รู้จักเคล็ดลับตรงนี้นะครับเขาจะใช้กะลาตาเดียวเนี่ยฮะทำข้าวสาร แล้วมีป้าคนหนึ่งนะฮะป้าเนี่ยแกขายไอ้นั่นครับขายเอ่อขนมครกนะฮะขนมครก ปัจจุบันเราจะเห็นว่าขนมครกมันใช้อะไรฮะมันใช้ใส่ในกาใช่ไหมฮะใส่ในกาหรือเป็นกระบวยแต่เดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี่เป็นกาเพราะว่ามันใส่ได้เยอะนะฮะขนมครกใส่ได้เยอะ สมัยก่อนเนี่ยคนที่ทำขนมครกเนี่ยเขาใช้กะลานะฮะกะลาลูกเล็กๆเนี่ยกะลาตาเดียวนะแต่ผมเรียกกะลากะโหลกลิงนะครับมันเหมือนกะโหลกลิงเป๊ะเลย เขาใช้กะลาเนี่ยฮะ กะลาตาเดียวเนี่ย ตัก ขั้นตอนแรกเลยเอาแป้งลงไปก่อนนะฮะแป้งของคนโบราณมันไม่มีแป้งขายก็คือเอาข้าวสารเนี่ย ไปแช่ในน้ำ แช่ ข้าม ข้ามคืนนะฮะ แล้วก็เอามาโม่โม่ก็คือเป็นเป็นลักษณะแบบหินกลมๆนะแล้วเอาข้าวสารเนี่ย ที่แช่น้ำเนี่ยหยอดลงไปแล้วก็ใช้โม่แล้วมันก็จะไหลออกมานะครับเป็นเหมือนกับว่าเป็นแป้งนะก็คือแป้งนั่นแหละ เสร็จแล้วก็จะมีน้ำกะทิใส่น้ำตาลใส่เกลือนิดนึงนะครับ เอามาหยอด ข้างบนที่ใส่แป้งที่ทำมาจากข้าวสารนะครับเนี่ยฮะเขาใช้กะลาตาเดียวนะครับ กะลาตาเดียวนี่มีบทบาทกับชีวิตคนโบราณประจำวันมากๆแม้แต่การทำพิธีอะไรก็ตามเนี่ยเขาจะใช้กะลาตาเดียวเพราะถือว่าเป็นกะลาที่เบื้องบนเนี่ยประทานให้กับมนุษย์ขึ้นมาเพื่อ ให้มีความเป็นสิริมงคล แน่นอนครับกะลาตาเดียวนี่รู้กันอยู่ว่าเป็นของทนสิทธิ์มีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวเองนะฮะตอนเช้าๆเนี่ยคนต่างจังหวัดล้างหน้าเนี่ยจะเอากะลาตาเดียว มาใส่กับน้ำสะอาดนะฮะ บางคนก็ใส่น้ำมะลิหน่อยเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลนะฮะบางคนก็ใช้ดอกดาวเรืองหมายความถึงความเจริญรุ่งเรืองนะครับ แล้วก็มา ประพรมใบหน้า ประพรมร้านค้า ทำให้ค้าขายดีครับ บางคนเนี่ยบอกว่าเป็นเพียงความเชื่อ อันนี้ไม่ใช่นะบางร้านเนี่ย วันไหนเขาไม่พรมกะลาตาเดียวเขาขายของไม่ได้นะฮะ ถ้าวันไหนพรมเนี่ยจะขายของได้อย่างไม่น่าเชื่อ ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างแปลกนะฮะ หนึ่งในวัตถุมงคลของบ้านมนตราของท่านอาจารย์ต่อบ้านมนตราก็คือกะลาตาเดียวนะครับเป็นกะลาที่หนึ่งนอกจากเป็นของทนสิทธิ์แล้วนะฮะก็มีพระเกจิที่เรืองวิทยาคมเนี่ยท่านมาปลุกเสกให้นะครับเท่ากับว่าเป็นการปลุกเสกยกกำลังสองเลย กะลาตาเดียวนี่อย่าลืมนะครับว่าเป็นของที่ พูดง่ายๆดีกว่าว่าถ้าเผื่อว่า คนเราเนี่ยต้องการความก้าวหน้าในชีวิต ตื่นเช้ามา คุณล้างหน้าด้วยกะลาตาเดียวนะฮะแล้วก็ไปไหนก็ตามถ้าหากว่ามีอาชีพเกี่ยวกับเกี่ยวกับน้ำเกี่ยวกับไอ้พวกอะไร ใช้กะลาตาเดียวตักแล้วคุณจะรู้ว่าเปลี่ยนเปลี่ยนชีวิตจริงๆ เราอย่ามองไว้เป็นเรื่องแปลกหรือเปล่ากะลาตาเดียวบางลูกนี่ราคาเป็นแสนนะฮะอย่างหลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทองนครปฐมเนี่ย ราหูกะลาตาเดียวท่านนี่หลักแสนนะฮะหลักแสนขึ้นนะครับไม่ใช่หลักแสนลง ก็ถือว่าเป็นของทนสิทธิ์ที่คนโบราณเนี่ย ค้นพบแล้วก็เป็นมรดกตกทอดของลูกหลานนะครับ โอเคครับถ้าหากว่ามีความพร้อมนะฮะเพราะเป็นเงินทองของท่านในการตัดสินใจเลือกบูชาวัตถุมงคล ผมแนะนำครับว่าควรจะหากะลาตาเดียว มาบูชาของแท้บ้านมนตราเท่านั้นครับ